ในคลิปนี้แก้วจะสอนตีบ้านมืดเลเวลเจ็ดด้วยสูตร มังกรน้อย สูตรนี้เป็นสูตรที่แก้วลองเล่นมาหลายตาเหมือนกันนะครับ แก้วเล่นแล้วนะครับค่อนข้างที่จะมั่นใจได้ว่าใช้ดีนะครับ แล้วก็คุณผู้ชมสามารถที่จะเอาไปเล่นได้ง่ายนะครับ ก็เป็นการใช้มังกรน้อยล้วนเลยนะครับ แต่ว่าอันสุดท้ายนะครับอาจจะเปลี่ยนนะครับ อาจจะเป็นรถเข็นปืนใหญ่นะครับ อาจจะเป็นธนูนะครับ ก็แล้วแต่นะครับว่าเราจะเจอยังไงเนาะโอเค เดี๋ยวเราไปลุยกันนะครับสักสามตาเนาะ มาถึงก็เจอบ้านนี้นะครับเป็นบ้าน เลเวลแปดนะฮะใช่ครับเลเวลแปดเราใช้มังกรน้อยนะครับเขาเป็นบ้านต่อต้านสองดาวนะครับฉะนั้นอาวุธมันจะอยู่รอบบ้านนะครับเราสามารถที่จะใช้ท่าไม้ตายของมังกรน้อยนะครับพ่นไฟใส่เข้าไปโดนถึงได้หมดเลยนะครับฉะนั้นครับถ้าเราจะเข้าเราอาจจะเข้าไปที่ป้อมที่โจมตีทางอากาศได้นะครับไม่ว่าจะเป็นธนูป้อมประทัดป้อมระเบิดอากาศแล้วก็ป้อมเทล่าปลายนะครับแล้วก็เตาปิ้งย่างด้านบนฉะนั้นครับแก้วมองว่า เราสามารถที่จะใช้ อ่า Battle Machine ครับหรือว่าหุ่นยนต์เนี่ยลงไปด้านบนได้นะครับเป็นตัวแท้งเลยให้มันเป่ามานะครับแล้วเราปล่อยมังกรน้อยลงไป ด้านบนสามตัว ด้านล่างสามตัวนะครับแบบนี้เลย แล้วก็พอเราเข้าไปนะครับเราสามารถที่จะใช้ท่าไม้ตายของเลขหนึ่งได้นะครับลงไป เลขสองใช้ไปแล้วนะครับเลขสามไหวไหม เลขสามจะตายลงไปแล้วนะครับเลขหกเลขสี่ คือแก้วจะใช้คุ้มเลยนะครับแต่ว่าดูเหมือนว่าจะไม่คุ้มเลย โอเคเราเข้าไปนะครับเลขห้าเข้าไป เรามีหุ่นยนต์นะครับเข้าไปด้วย แล้วก็เลขห้าสามารถใช้ได้นะครับเราใช้เลขห้าเลย เสา เทล่านะครับก็พังลงไปนะครับเทล่ามันปลายนะก็พังลงไปนะครับเราก็สามารถที่จะไปด่านที่สองได้นะครับเราเหลือทหารสองตัวนะครับเป็นมังกรน้อยนะครับสองตัวแล้วก็หุ่นยนต์นะครับที่สามารถที่จะไปต่อได้นั่นเอง โอเคเดี๋ยวเราไปชมกันต่อนะครับว่าด่านที่สองเราจะเจอยากจะเจอง่ายจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชมกัน ในด่านที่สองครับเราเจอด่านนี้นะครับถือว่าค่อนข้างง่ายนะครับท่านผู้ชมจะเอาชัวร์ครับแก้วแนะนำว่าเข้าที่บ้านเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราเข้าที่บ้านเราจะได้ทางฝั่งของบ้านชัวร์ครับได้ดาวหนึ่งดาวชัวร์แล้วก็เก็บที่เหลือได้นั่นเองถ้าเป็นแบบนี้ครับแก้วคิดว่าแก้วจะเข้าด้านขวานะครับเพื่อที่จะเข้าไปที่ป้อมธนูนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปกัน ซึ่งการเข้านะครับแก้วคิดว่าแก้วจะใช้มังกรน้อยนะครับเข้าไป แต่คิดว่าน่าจะมีป้อมเทล่าเยอะเลยครับอาจจะอยู่ด้านล่างตรงนี้ เรามาด้านบนก็ได้เนาะ เดี๋ยวแก้วดูก่อนครับว่าเล็งองศาไหนได้บ้าง องศานี้นะครับได้นะครับเราปล่อยหุ่นยนต์ลงไปนะครับเป็นตัวแท้งป้อมธนูครับแล้วก็ปล่อย มังกรน้อยลงไปนะครับเทล่าอยู่ด้านบน แล้วปล่อยเลขเจ็ดลงไปนะครับเราจะไม่ใช้ท่าไม้ตายนะเรารอเข้าไปที่ป้อมธนูก่อนเลยนะครับเพื่อใช้ท่าไม้ตาย โอเคเราจะเข้าไปกันครับเลขเจ็ดจะเข้าไป เราใช้ท่าไม่ตายเลยนะครับเพื่อที่จะพังป้อมธนู แล้วก็จะเข้าไปโจมตีบ้านนั่นเองหุ่นยนต์สามารถที่จะไปต่อได้นะครับเทสลาโผล่ขึ้นมา เราโจมตีไปที่บ้านนะครับแล้วก็จะได้บ้านนั่นเอง โอเคเราเหลือเจ็ดนะครับที่สามารถโจมตีได้ ก็จะเข้าไปโจมตีกับแซปปี้นะครับส่วนหุ่นยนต์ตายลงไปแล้วนะครับตอนนี้เราได้มาห้าดาวบ้านนี้เป็นบ้านแปดครับการที่ได้ห้าดาวถือว่าคุณถือว่าคุณสุดยอดแล้วนะครับผู้ชมเนี่ยเยี่ยมเลยนะครับแต่ก็เสียดายนะครับแก้วน่าจะเหลือทหารเยอะกว่านี้นะถ้าเหลือเยอะกว่านี้สักตัวนะครับเราก็น่าจะได้หกดาวเต็มเลย ไม่มีปัญหานะครับห้าดาวก็โอเคเลยนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันต่อในตอนที่สอง โดยตอนที่สองครับแก้วจะตีชมกัน ก็จะเจอบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านแปดเหมือนเดิมเลยบ้านทรงนี้เนี่ยแก้วบอกเลยนะครับว่าตีค่อนข้างยากแต่อาวุธของเขานะครับเป็นอาวุธที่ไม่โหดมากนะครับฉะนั้นเราสามารถที่จะเข้าไปได้นะครับโดยแก้วจะเข้าอบร้อนจากด้านนอกเข้ามานะครับโดยแก้วเลือกที่จะใช้หุ่นยนต์นะครับลงไปด้านขวาเพื่อที่จะเป็นตัว เป็นตัวแทนครับแล้วก็ใช้ทางฝั่งของธนูนะครับไม่ใช่ธนูเป็นมังกรน้อยนะครับเข้าไปที่ป้อมธนูเลยด้านซ้ายครับเราใช้ท่าไม่ตาย โอเค เราปล่อยที่เหลือนะครับลงไปด้านบน แล้วก็ปล่อยลงไปทางด้านขวาสักหนึ่งตัวไปที่ประทัดนั่นเองโอเคทางเราจะเข้าไปกันนะครับแล้วก็จะลงมา เราสามารถใช้เลขหกลงไปได้นะครับแก้วรอนิดนึงให้มาที่ประทัดนะครับเราใช้เลขหกลงไปเลยแล้วก็โจมตีประทัดได้นะครับแต่ว่าเราต้องการที่จะโจมตีไปที่เทสลานั่นเอง คือเทสลาเนี่ยมันโจมตีตัวละครที่มีเลือดเยอะนะครับค่อนข้างหนักเลยอย่างเช่นมังกรน้อยหรือว่าหุ่นยนต์นะครับฉะนั้นเราต้องรีบพังมันลงไปให้ไวที่สุดเลยเรียบร้อยนะครับเราสามารถที่จะเก็บสามดาวได้นะครับเราเหลือทหารสี่ตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นมังกรน้อยสาม สี่ ห้า หกนะครับมาครบเลย ต่อไปนะครับเรามาเจอบ้านหลังนี้ลองดูนะครับว่าเราสามารถที่จะโจมตียังไงได้บ้างครับสิ่งที่แก้วคิดนะครับสิ่งที่แก้วคิดคือเรามีมังกรน้อยนะครับแต่ด้านในนะครับมีระเบิดอากาศนะครับค่อนข้างยากเลย ฉะนั้นครับเราสามารถที่จะโจมตีได้ไหม สิ่งที่แก้วมองว่าโจมตีได้นะครับเดี๋ยวแก้วจะลองทำให้เต็มที่เลยนะครับมาดูกันว่าแก้วจะทำได้ไหมโดยแก้วจะใช้รถเข็นปืนใหญ่นะครับลงไปถ้าแก้วจะไม่ผิดนะครับตรงนี้จะมีป้อมเทสลานะครับเดี๋ยวเราอาจจะต้องปล่อยทหารลงไปเช็ค โอเคก็นี่เลยนะครับแก้วจะใช้มังกรน้อยนะครับลงไป โดยเราใช้มังกรน้อยนะครับลงไปโจมตีกับทางฝั่งของป้อม ปืนใหญ่ก่อนเลยแล้วเราจะใช้รถเข็นปืนใหญ่เข้าไป โอเคเราใช้รถเข็นปืนใหญ่ลงไปนะครับเพื่อที่จะโจมตีแล้วปล่อยมังกรน้อยมาที่ป้อมธนูด้านซ้ายเลยเทสลาอยู่ด้านซ้ายหนึ่งอันนะครับก็จะเข้าไป เลขเจ็ดจะโจมตีมานะครับสามารถที่จะไปได้นะครับที่ด้านล่าง โอเคนะครับเราเจอเทสลาเราเจออะไรก็ตาม แก้วมองว่าเรามาด้านขวานะครับที่ป้อมเทสลานะครับมันมีอยู่นะ โอเค แล้วก็เราจะเข้าไปที่บ้าน แล้วก็โจมตีไปที่แซปปี้ ได้ไหม โอเคเรากดเลขเจ็ดเลย อ่ะแก้วกดไปนะครับ เดี๋ยวแก้วดูก่อนนะครับว่าเราเข้าไปที่ด้านล่างได้ไหม เราเข้าไปที่ด้านล่างได้นะครับตรงนี้เลย แล้วก็แก้วมองว่าแก้วจะใช้ หุ่นยนต์ครับมาด้านซ้ายนะครับตรงนี้เลย เพื่อที่จะเข้าไปใช้มังกรน้อยลงไปด้านล่างได้ไหม คือมังกรน้อยเนี่ยแก้วอยากเก็บไว้ก่อนนะ แก้วต้องการที่จะเอาสองป้อมนี้นะครับแล้วก็ไปมังกรน้อยเข้าไปสวยๆหล่อๆเลย ก็คือวิธีเล่นของแก้วนะครับประมาณนี้เลย ก็ต้องอาศัยรถเข็นปืนใหญ่นะครับเข้าไปโอเคแก้วเห็นว่าหุ่นยนต์เข้าไปแล้วนะครับแก้วปล่อยมังกรน้อยลงไปเลย แล้วก็เรามีท่าไม้ตายด้วยนะครับสามารถใช้ได้ แล้วก็เลขเจ็ดเราสามารถที่จะไปเพิ่มได้ ไปที่ระเบิดอากาศเลยนะครับแล้วก็หุ่นยนต์มีท่าไม้ตายนะครับเราใช้ท่าไม้ตายไปที่ระเบิดอากาศเลยนะครับเพื่อที่จะพังลงไปและมังกรน้อยก็สามารถที่จะยิงฟรี อีสปอร์ต เย่แบบนี้เลยนะครับคือเราสามารถที่จะใช้มังกรน้อยล้วนก็ได้นะครับแต่ถ้าเราสามารถที่จะคิดล้ำกว่านั้นได้นะครับเพื่อที่จะเอาให้สามดาวง่ายที่สุดเลยนะครับก็สามารถที่จะทำได้บางทีเนี่ยเราใช้มังกรน้อยนะครับเราไปเจอตรงกลางครับที่เป็นระเบิดอากาศกับเตาปิ้งย่างก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับก็เลยทำให้เราอาจจะได้เพียงแค่ห้าดาวเท่านั้นเองแต่นี่เนี่ยเราได้มาหกดาวเลย เยี่ยมเลย โอเคเราไปลุยกันต่อเลยนะครับกับตาที่ สามนะครับตาที่สามนะครับเราจะโจมตีกัน เจอบ้านนี้นะครับเป็นบ้านเลเวลเจ็ดเหมือนกันนะครับมาดูกันว่าแก้วจะเก็บหกดาวได้ไหม คือบ้านทรงนี้เนี่ยจะเป็นทรงที่ ต่อต้านทางฝั่งของ ถ้าแก้วจะไม่ผิดจะจะต่อต้านพวกรถเข็นปืนใหญ่นะครับซึ่งเราจะเห็นว่าด้านบนนะครับมีเตาปิ้งย่าง เราสามารถที่จะเข้าไปได้นะครับโดยจะเข้ายังไงก็ได้นะครับจะ โจมตียังไงก็ได้นะครับโดยด้านขวามีระเบิดอากาศนะครับมีป้อมธนูเราสามารถใช้ทางฝั่งของมังกรน้อยลงไปนะครับ สองถึงสาม ตัวได้ แล้วก็ด้านบนเนี่ยปล่อยลงไปนะครับแก้วมองว่า แก้วจะเข้าไปด้านล่างครับโดยใช้ หุ่นยนต์ไปด้านขวานะครับเพราะด้านซ้ายมีป้อมปืนใหญ่ เราใช้มังกรน้อยลงไปด้านซ้าย แล้วก็เดี๋ยวแก้วรอก่อนนะ อ่ะจะเข้าไปนะครับแล้วเราสามารถที่จะใช้ท่าไม้ตายของเลขหนึ่งได้นะครับมันก็จะโดนถึงทางฝั่งด้านในด้านในได้นะครับเราใช้เลขสองเป่าเข้าไป โอเคเราก็จะได้ป้อมเทสลาได้ ระเบิดอากาศครับเราเข้าด้านบน ที่ป้อมธนูเลยครับด้านซ้ายสอง ด้านขวาสองอย่างนี้เลย โอเคหุ่นยนต์ก็ปล่อยท่าไม้ตายให้มันใช้ใช้เองเลยเนาะ เราเข้าไปนะครับก็จะโจมตีโดนทางฝั่งของป้อมประทัดด้วยนั่นเอง เลขห้าใช้ได้นะครับใช้ไป เลขหกใช้ได้ เลขสามถ้าคุณผู้ชมไม่อยากใช้ก็เก็บไว้ใช้ด่านที่สองได้นะครับถือว่าสำคัญเลยนะครับกับการเก็บไว้ใช้แต่แก้วชอบใช้นะครับมันสนุกดีอุ้ยเขินจัง โอเคหุ่นยนต์จะตายลงไปนะครับทำให้ด่านที่สองแก้วเล่นยากเลยนะครับเพราะว่าไม่มีหุ่นยนต์แต่แก้วยังเหลือมังกรน้อยหนึ่งตัวนะครับที่มีท่าไม้ตาย ที่เอาไปใช้ได้นั่นเองและมังกรน้อยก็จะได้รับการเยียวยานิดหน่อยนะครับที่เราจะไปด้านซ้าย ก็จะเข้าไปนะครับแล้วก็ด่านนี้เนี่ยถือว่าไม่ยากเลยนะครับเราสามารถที่จะเข้าไปได้ ซึ่งการเข้านะครับเราจะเข้ายังไง อ่าคาเชอร์นะครับอัปเกรดอยู่นะครับแต่เราไม่ได้ใช้พื้นดินเนาะแก้มองว่าบริเวณด้านบนนะครับมีอ่าป้อมพื้นดินสามป้อมเลยนะครับแล้วก็อัปเกรดอยู่ด้วย สิ่งที่เราต้องกลัวนะครับคือทางฝั่งของด้านซ้ายนะครับเป็นอ่าประทัดนะครับฉะนั้นเราสามารถที่จะใช้มังกรน้อยนะครับลงไปได้ แกดูก่อนนะครับว่าแกมีตัวอะไรบ้าง แกว่าที่น่าโอเคที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็น มังกรน้อยนี่แหละ โดยเราใช้ อืมประทัดในแก้วกวนครับแก้วไม่มั่นใจนะครับว่าแก้วจะได้ประทัดไหม เอาเป็นว่าแก้วใช้ เลขเจ็ดลงไปด้านขวาเลขสี่ลงไปด้านซ้าย เลขสามเลขลงไปแบบนี้เลย เพื่อที่จะเข้าไปนะครับแล้วก็ ทางฝั่งของเลขสี่เลขสามนะครับอยู่ใกล้กันครับทำให้ไม่งงแงครับเราสามารถใช้เลขเจ็ด เลขสี่ลงไปได้ประทัดจะพังลงไปแล้วนะครับอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวโอเคก็พังลงไปได้นะครับฉะนั้นเราเหลือแซปปี้นะครับที่ต้องโจมตีแล้วก็อาวุธนะครับเป็นภาคพื้นดินหมดเลยชมก็ดูไอเดียที่แก้วเล่นได้นะครับคือแก้วโจมตีภาคอากาศก่อนเลยและไหนที่เป็นพื้นดินเนี่ยเก็บไว้ตอนท้ายมังกรน้อยถ้าเราเหลือนะครับสามารถที่จะเคลียร์ได้นั่นเองแต่ถ้าเจอเทสลาก็ตัวใครตัวมันนะ โอเค แล้วก็เราได้มาทั้งหมด สองดาว หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับเราเจอบ้านเท่ากันมักจะได้ ห้าถึงหก ดาวนะครับไม่ยากเลย และยิ่งเจอบ้านที่ต่อต้านสองดาวนะครับจะตีง่ายเลยนะครับเพราะว่าอาวุธมันจะอยู่ด้านนอกทำให้เราสามารถที่จะโจมตีได้ง่ายเลยนั่นเป็นเหตุผลว่าแก้วจะแจกลิงก์จัดบ้านอันนี้นะครับเป็นลิงก์จัดบ้านกันสามดาวนะครับคือถามว่าทำไมแก้วไม่เอาบ้านไว้ตรงกลางครับถ้าแก้วเอาบ้านไว้ตรงกลางครับแบบนี้เลย ถ้าแก้วเอาบ้านไว้ตรงกลางครับนั่นหมายความว่าอาวุธจะอยู่ด้านนอกครับแล้วเราสามารถใช้มังกรน้อยนะครับมาทำการโจมตีได้ง่ายเลยนะครับแค่มองว่าเราเสียสองดาวก็โอเคครับแต่เราไม่เสียสามดาวเนี่ยเยี่ยมเลยนะครับไม่เช่นนั้นเนี่ยเราเสียสามดาวง่ายก็อาจจะไม่ดีเหมือนกันบ้านหลังนี้ครับมีอะไรบ้างแก้วตั้งใจออกแบบมากๆเลยนะครับแล้วก็แก้วยังคงย้ำเหมือนเดิมนะครับว่าแก้ว ออกแบบเนี่ยเพื่อที่จะด้านบนครับเป็นการดักทางฝั่งของแม่มดลาตีนครับตรงนี้เลย ถ้าเขาปล่อยหุ่นยนต์ลงมาตรงนี้เนี่ยแล้วก็หุ่นยนต์เดินลงมาครับแล้วปล่อยแม่มดตามมาหุ่นยนต์จะไปด้านขวานะครับแล้วไปด้านซ้ายซึ่งระเบิดครับแก้วเช็คแล้วนะครับแก้วลอง test แล้วระเบิดจะไม่ทำงานนะครับทางฝั่งหุ่นยนต์จะไปแล้วก็จะเดินอ้อมไปด้านล่างครับส่วนแม่มดจะมาที่ป้อม mortar ซึ่งป้อม mortar ก็จะยิงไปที่แม่มดได้และตรงนี้เนี่ยก็จะระเบิดใส่แม่มดราตรีนั่นเองนี่คือวิธีที่แก้วคิดนะครับแต่ว่าถ้าเขาใส่อะไรมาเช็คเนี่ยเราก็พลาดเหมือนกันนะครับแต่คือมันไม่ค่อยมีใครเช็คเท่าไหร่เนาะเพราะถ้าใช้ยักษ์เนี่ยยักษ์จะลงมาได้แต่เขาเสียพื้นที่ไปหนึ่งช่องเพื่อจะยักษ์เช็คมันก็อาจจะไม่คุ้มนั่นเอง แล้วก็แก้วได้ออกแบบนะครับโดยแก้วเน้นว่าแก้วกันสายอากาศครับก็จะเป็นทางฝั่งของมังกรน้อยนะครับตรงนี้มังกรน้อยคือถ้าเจอบ้านเท่ากันครับเป็นบ้านเจ็ดก็พอกันได้นะครับแต่ว่าเป็นบ้านแปดแก้วบอกตรงเลยนะครับแก้วว่าแก้วเอาบ้านแปดมาเทสนะครับบ้านมาตีบ้านเจ็ดเนี่ยใช้มังกรน้อยนะครับเละนะฮะเละเลยแต่ถ้าใช้แม่มดลาตีเนี่ยตีไม่เข้านะครับแล้วก็ใช้สูตรอื่นเนี่ยยากเลยแต่ถ้าเขาใช้มังกรน้อยนะครับก็ค่อนข้างเละเลยอันนี้แก้วก็ต้องบอกตรงๆนะครับว่ามันมันยากจริงๆที่เราจะกันบ้านแปดได้นั่นเอง แก้วมีระเบิดอากาศนะครับเข้ามาโดยส่วนใหญ่ครับถ้าบ้านแปดมาตีนะครับแล้วเขาใช้ทางฝั่งของคอปเตอร์นะครับมาก่อนและจะเจอกับระเบิดอากาศครับทำให้ตายลงไปได้และด้านขวานะครับเรามีธนูนะครับคอยกันทางฝั่งรถเข็นปืนใหญ่นะครับรวมถึงด้านล่างเรามีป้อมปืนใหญ่ยักษ์ครับทำให้ใช้รถเข็นปืนใหญ่ยักษ์นั่นเองแต่ด้านล่างครับแก้วพยายามแล้วนะครับที่จะใช้บ้านครับเป็นตัวล่อนะครับถ้าเขาเข้าที่บ้านด้วยหุ่นยนต์นะครับแล้วก็ใช้ทางฝั่งแม่มดลาตีเข้ามานะครับมันจะเดินไปด้านซ้ายแต่ระเบิดนะครับมันกันไม่ได้นะครับมันก็กันได้แค่บางลูกครับก็จะทำงานนั่นเอง แต่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับส่วนกับดักครับถ้าผู้ชมไม่ไม่เห็นด้วยกับแก้วนะครับที่ต้องการกันแม่มดลาตีก็สามารถที่จะเอาไปไว้ที่อื่นได้นะครับอย่างเช่นเอาไปไว้หน้าทางเข้าแบบนี้นะครับเผื่อว่าเปก้าเข้าไปอะไรแบบนี้เนี่ยก็สามารถที่จะกันได้นะครับหรือว่าอยากจะกันข้างๆอย่างนี้ก็ได้นะครับคือแม่มดมันจะเดินรอบรอบบ้านนะครับก็สามารถที่จะเอาระเบิดนะครับมาไว้อย่างนี้ได้เลย อันนี้แก้วออกแบบมาก็ คือแก้วต้องการกันแบบนี้นะครับแล้วก็มีอันนี้อันนึงนะครับเป็น กับดักผลักดันนะครับที่สามารถที่จะผลักดันทางฝั่งของรถเข็นปืนใหญ่ไปด้านซ้ายได้ แต่ที่สองครับแก้วพยายามที่จะเอา อาวุธนะครับมาไว้มาไว้เพื่อที่จะ ป้องกันนะครับไม่ให้เขาเก็บสาม สี่ดาวได้นะครับ สี่ ห้าดาวได้ ก็พยายามกันเต็มที่เลยนะครับมีป้อมธนูอยู่ด้านบนครับตรงนี้เนี่ยจะใช้รถเข็นปืนใหญ่ย่างครับแล้วก็มีเทล่าด้วยนะครับเพื่อที่โจมตีได้มังกรน้อยมานะครับก็สามารถที่จะเป่าทีเดียวสามป้อมนี้เนี่ยเจ็บได้เลยแล้วก็ด้านล่างครับมีประทัดมีป้อมปืนใหญ่ที่แก้วจะกันมานะครับก็ถือว่ากันได้ดีนะครับจากที่แก้วใช้นะครับก็มีเสียสามดาวบ้างหกดาวบ้างครับแต่ว่าก็กันได้ดีครับถ้าเจอบ้านเท่ากันก็มักจะกันได้นะครับมาดูกันว่าแก้วจะกันได้ไหมสามตาล่าสุดครับโอ้โหเสีย ทางฝั่งของ ทั้งหมดเนี่ยเราเสียไปหกดาวสองตาเลยนะครับแล้วก็เสีย สองดาวนะครับเดี๋ยวแก้วให้ชมกันนะครับว่าทำไมแก้วถึงเสียหกดาวเนี่ยจะดูไหม ผู้ชมอยากดูไหมดูก็ได้เนาะคือเขาเป็นบ้านเจ็ดไม่ใช่บ้านเจ็ดสิเป็นบ้านแปดนะฮะเขาเป็นบ้านแปดนะครับพอมีคอปเตอร์บ้านแปดมีคอปเตอร์นะครับเราใช้มังกรน้อยก็ยากเลยนะครับแก้วจะกอให้ไวนะครับเพื่อที่จะดูได้ง่ายนะครับเขาปล่อยมังกรน้อยเข้าไปนะครับสามารถที่จะโจมตีด้านนอกได้หมดเลย ก็คือกันไม่ได้ครับแก้วก็ให้ชมกันนะ คือเราเป็นบ้านเจ็ดเนาะเจอบ้านแปดนะครับก็ยากนิดนึงถ้าเจอคนพอตีเป็นหน่อยนะครับยังไงเขาก็สามารถที่จะเก็บได้นั่นเอง โอเคเขาเหลือมังกรน้อยไม่เยอะเหมือนกันนะเหลือสองตัวนะครับแล้วก็ไปด่านที่สองซึ่งไปด่านที่สองครับเขาสามารถที่จะใช้มังกรน้อยเข้าไปโจมตีประทัดได้นะครับแก้ว่า อาจจะต้องปรับอะไรบางอย่างตรงนี้นิดนึงเนาะ โอเคแล้วก็สามารถที่จะเข้าไปได้นะครับโดยแก้วกอซีเลยแล้วกัน ก็จะเข้าไปนะครับเหลือเป็น เทล่านะครับซึ่งง่ายอยู่แล้วนะครับแล้วเขาสามารถที่จะพุ่งไปได้นะครับก็โจมตีได้อย่างสบายใจเลยคือแก้วให้ชมความอ่าโอเคครับไม่ใช่ว่าตีโดนตีสามดาวแล้วไม่ให้ชมนะครับก็ไม่ใช่นะครับเราก็ให้ชมเหมือนกันงั้นดูอีกตาเลยนะครับที่เราเจอทางฝั่งของบ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้าน เขาเป็นบ้านอะไรเดี๋ยวเราไปดูกัน อันนี้คือบ้านบ้านแปดปะ เป็นบ้านแปดครับเป็นบ้านแปดมาตีไม่ใช่บ้านแปดสี่เป็นบ้านกะบ้านแปดบ้านแปดนะครับบ้านแปดพอมีเปก้าเลเวลสิบหกเนาะสูงสุดแล้วนะครับโอเคเรามาชมกันนะครับว่าเขาโจมตียังไงเขาใช้เปก้าลงไปด้านล่างเลยครับแล้วก็กระจายรอบฐานเลย บ้านเจ็ดอย่างเรานะครับก็ยากเลยนะครับคือเราอยู่ถ้วยสูงครับการจับคู่ในเมืองกลางคืนเนี่ยจะจับคู่โดยที่วัดจากถ้วยที่เรามีครับโดยไม่สนว่าคุณจะเป็นบ้านสูงกว่าต่ำกว่าครับเราไม่ได้จับเจอกันนะครับถ้าแก้วขึ้นถ้วยสูงมากๆครับอย่างเช่น สามพัน สี่พัน แก้วก็มีโอกาสที่จะกดไปเจอบ้านเลเวลแปดเลเวลเก้าเลเวลสิบนะครับซึ่งแก้วก็เจอบ่อยเหมือนกันแล้วเวลาที่โดนตีเนี่ยก็โดนตีด้วยบ้านสูงกว่าเหมือนกันนะครับเพราะว่าเป็นระบบที่เขาออกแบบมานั่นเอง ฉะนั้นครับถ้าเราจะตีง่ายๆนะครับก็สามารถที่จะลดถ้วยลงไปได้นะครับแต่แน่นอนครับว่าไม่มีใครอยากลดถ้วยลงไปหรอกเพราะว่าการลดถ้วยเนี่ยนั่นหมายความว่าเวลาที่ไปตีเราจะได้ทรัพยากรน้อยเราป้องกันเราได้น้ำม่วงน้อยนั่นเอง ก็เลยทำให้เราก็ต้องยากเหมือนกันนะครับก็ต้องฝึกตีบ้านสูงกว่าให้ได้ดาวมากที่สุดเลย โอเคและเดี๋ยวถ้วยของเราเนี่ยมันจะเป็นตัวบอกครับว่าฝีมือของเราจะอยู่ระดับไหน ถ้าเราสามารถที่จะอยู่ถ้วยสูงๆได้นั่นหมายความว่าคุณผู้ชมเองก็ก็ตีบ้านสูงกว่าได้ดีแล้วก็ถูกบ้านสูงกว่าครับปาตีไม่ค่อยเข้าเพราะว่าถ้วยของเรายังอยู่ได้สูงนั่นเองก็สามารถที่จะลองเล่นดูได้นะครับโอเค อ่ะแก้วกอไปเลยเนาะเพราะมันก็ไม่มีอะไรที่น่าสนใจนะครับเราโดนตีหกดาวนะเดี๋ยวเราไปดูบ้านที่เราโดนตีทางฝั่งของ ทางฝั่งของสองดาวนะครับไม่แน่ใจไปว่าเป็นบ้านต่ำกว่าหรือเปล่า คือแค่อยากจะให้ชมกันนะครับเขาเป็น บ้านนี้นะครับที่อ๋อ รู้ไหมว่าเขาเป็นบ้านอะไร เขามีรถเข็นปืนใหญ่เลเวลสิบห้านะครับคือเลเวลสิบห้านะครับหารสองได้ เจ็ดจุดห้า เขาเป็นบ้านแปดครับบ้านแปดแต่ตีได้สองดาวนี่แก้วแอคโชว์เลย มามามาได้เวลาโชว์แอคแล้วนะครับโอเคสุดหล่อจะเปิดเกิดแล้วนะครับเขามาถึงครับเขาใช้หุ่นยนต์ลงไปด้านล่างนะครับแต่ว่า ทางของเขาเนี่ยยังไม่โหดเท่าไหร่นะ หุ่นยนต์ไปที่บ้านครับเอาบ้านชัวร์ๆเลยก็ยอมครับแก้วยอมให้เขาได้บ้าน แล้วก็จากนั้นครับดูเหมือนว่ายักษ์จะไปด้านซ้าย เขาปล่อยยักษ์ไปที่ Crusher เลยนะครับแล้วก็ใช้ลูกหินปืนใหญ่ คือเขาอาจจะยังเล่นไม่ไม่ค่อยเก่งเนาะเพราะถ้าใช้ลูกหินปืนใหญ่นะครับการที่เราจะเล่นให้คุ้มนะครับแค่มองว่าเราสามารถที่จะใช้ลูกหินปืนใหญ่ตั้งป้อมแล้วก็มันจะดีกว่านะครับเราจะได้ตอดเข้าไปได้แต่บ้านหลังนี้เนี่ยมันตอดยากครับก็เลยทำให้เขาเลือกที่จะเข้าไปด้วยลูกหินปืนใหญ่ไหลไปเลยนะครับเขาอาจจะยังเล่นไม่เก่งเนาะอันนี้แกไม่ได้ว่าเขากากอะไรนะคือเราต้องฝึกกันต่อไปนะครับอาจจะต้องดู YouTube มากขึ้นนะครับดูช่องอื่นดูหลายๆช่องครับเราจะได้แนวทางการเล่นนะครับเพื่อที่จะเอามาพัฒนาให้เราเนี่ยเล่นเก่งขึ้นแก้วเองก็ไม่ใช่เก่งครับแก้วเองก็ต้องฝึกอีกเยอะแต่แก้วก็พอเล่นได้นะครับก็เลยนำมาสอนให้ชมกันเย้กันได้นะครับเสียสองดาว หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับก็จะประมาณนี้เลยเดี๋ยวแก้วให้ชมกันครับว่าแก้วเสียอะไรยังไงบ้าง แก้วเสียทางฝั่งของ หกดาวนะครับเพราะแก้วโดนบ้านสิบมาตีนะเป็นเปก้าเลเวลสิบเลเวลยี่สิบนะครับและแก้วเสียสี่ดาวนะครับแก้วโดน บ้านเลเวล เจ็ด แปดน่าจะแปดมาตีนะครับแล้วก็เสียห้าดาวนะครับห้าดาว หกดาวสองดาวสามดาวสามดาวนะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับคือเราจะบ้านสูงกว่ามาตีนะครับก็จากกันยังนั่นเองไว้คุณผู้ชมลองเอาไปใช้นะครับถ้าใช้ดีใช้ต่อไปนะครับถ้าใช้ไม่ดีก็เปลี่ยนนะครับเดี๋ยวแก้วใส่ลิงก์จัดบ้านไว้ในคำอธิบายนะครับสามารถที่จะกดที่ลิงก์เพื่อใช้ลิงก์จัดบ้านนี้ได้เลยวันนี้แก้วขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ